สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ใช่ว่าผู้ชายจะมองผู้หญิงแค่ความสวยอย่างเดียวสักหน่อยครับ อย่างอื่นก็สามารถดึงดูดผู้ชายได้เหมือนกันนะครับ คุณสาวๆ ฉะนั้นอย่ากังวลเรื่องหน้าตากันไปเลยครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 เคล็ดลับ ดึงดูดผู้ชายแบบไม่พึ่งความสวยนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีเคล็ดลับแบบไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ผู้หญิงที่อารมณ์ดี ผู้หญิงที่มีอารมณ์ดี อารมณ์ขัน ไม่ว่าใครก็อยากอยู่ใกล้ๆครับ คุณผู้ชายเองก็เหมือนกัน ชอบผู้หญิงที่ทำให้เขาหัวเราะได้ และทำให้เขามีความสุขได้ ไม่มีเรื่องเครียดจริงๆครับ ข้อที่ 2 ผู้หญิงที่มีจิตใจดี เขาว่ากันว่าเดี๋ยวนี้หาคนที่มีจิตใจดียากครับทำให้คุณสาวๆที่จิตใจดี ยิ้มง่ายไม่เฟกนะหายากขึ้นทุกวันครับสำหรับผู้หญิงที่ใจดี ดีกับทุกคนมองโลกในแง่ดี มีผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งบริติชโคลัมเบีย พบว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่ยิ้มง่ายกว่าผู้หญิงหน้านิ่งๆจริงๆนะครับ ข้อที่ 3 ผู้หญิงที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ไม่ใช่แค่การแต่งตัวอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงรสนิยม การรู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับบุคลิกภาพของตัวเอง การฟังเพลง การใช้ชีวิตเป็นต้นครับ ถ้าคุณคือคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจ รับรองคุณหนุ่มๆ อยากเข้าไปทำความรู้จักกับคุณอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 4 ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองมีเสน่ห์ครับ และคุณผู้ชายก็รู้ถึงข้อนี้ดี มันทำให้เขาสนใจและอยากเข้าไปทำความรู้จักกับสาวประเภทนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 4 เคล็ดลับ ดึงดูดผู้ชายแบบไม่พึ่งความสวยจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณสาวๆรู้อย่างนี้แล้วก็ลองนำไปใช้กันดู ได้ผลเป็นอย่างไรก็กลับมาเล่าสู่กันฟังได้ครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ